สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวจุฑามณีขำคำ ชื่อเล่นชื่อโจ เรียนอยู่ชั้นปวชหนึ่งทับห้า สาขาภาษาต่างประเทศ ตำแหน่งเลขาศูนย์รุ่นที่สี่ค่ะ โจเคยถ่ายหนังสั้นแล้วก็เต้นมาสามงานค่ะ สองงานเป็นของงานโรงเรียนแล้วอีกหนึ่งงานเป็นของแข่งเต้นค่ะ และโจก็เคยเป็นสภานักเรียนโรงเรียนเก่าค่ะ ที่โจอยากเข้าร่วมชมรมนะคะ ก็เพราะว่าโจอยากลองอะไรหลาย ๆ อย่างค่ะ ทั้งการรับผิดชอบตนเอง แล้วก็ในเรื่องการเต้น พัฒนาทักษะตัวเอง แล้วก็อยากเปิดประสบการณ์ให้ตัวเองด้วยค่ะ ว่าตัวเองสามารถทำสิ่งนี้ได้ไหม เราสามารถทำแบบนี้ได้เรื่อย ๆ หรือเปล่า แล้วเราสามารถทำได้จริง ๆ หรือว่าเราทำไม่ได้ เราก็จะได้รู้ว่าเราทำตรงนี้ได้นะ แต่เราทำตรงนี้ไม่ได้ แล้วเราก็จะได้หันมาพัฒนาในสิ่งที่ตัวเองทำได้ค่ะ หลังจากที่โจได้เข้าร่วมชมรมแล้ว โจได้ลองถ่ายทำได้ลองตัดต่อ แล้วก็ได้ลองเต้น แล้วก็ได้ลองแสดงดูค่ะ และก่อนที่จะจากกันไปนะคะ โจขอฝากผลงานการแสดงของตัวเอง แล้วก็ผลงานต่างๆ ที่โจจะได้ทำในชมรมด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ พวกแกสองคนอ่ะ เป็นผู้ชายเต้นอะไรก็หลองลงแก่งอยู่นั่นแหละ
นี่โลกมันเปิดไปถึงไหนต่อไหนแล้ว แกไม่ลองเปิดใจบ้างวะเป็นแบบนี้ ทำไมอ่ะ
ฉันไม่ชอบไง
แกคิดว่าแกเป็นหัวหน้าทีมแกจะพูดอะไรก็ได้ ไม่นึกถึงความรู้สึกคนอื่นบ้างเหรอ
รู้ไหมคนอื่นเขารอนานแค่ไหนอะ จะทำได้แค่นี้ คือว่าคนอื่นเขาทำได้ดีกว่าแกอีก พัฒนาตัวเองหน่อยดิ แต่ไม่เป็นไรนะ สู้ๆ สวัสดีค่ะพบกับโซอีกครั้งนะคะ ในนักข่าว ทู บี วันนี้เราจะพาท่านผู้ชมทุกท่านไปสัมผัสและอัปเดตสถานการณ์น้ำท่วมในประเทศไทยกัน แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสำรวจจังหวัดอุดรธานีกันนะคะ ว่าจะมีจุดไหนกันบ้าง ไปชมกันเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ กับสถานการณ์น้ำท่วมในอุดรธานี แต่ไม่ใช่แค่ในอุดรธานีนะคะ ที่พบเจออุทกภัยเช่นนี้ ในจังหวัดอื่นๆเองก็พบเจอเช่นกัน อย่างไรก็ตาม โจขอให้ทุกๆคนผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ